สวัสดีครับเพื่อนๆผม Khittisun นะครับกลับมาเล่นกันต่อ Cookie Run นะครับ run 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 นะครับ run นะไปวิ่งนะครับแลนแลนนะครับแลนภาษาอีสานนะครับแลน นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาโชว์ตัวว่าผมมีเยอะแค่ไหนนะครับช่วงนี้ครับก็เก็บเงินมาหลายวันนะครับ ก็ ดูกันนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะเล่นใช้มวยไทยนะครับวันนี้นะผมจะเล่นด่านสามนะครับเอ่อด่านสามนะก็ใช้มวยไทยนะครับ สมบัติผมก็ไม่ค่อยมีให้ดีเท่าไหร่นะครับก็จะใช้ นี้นะครับ ว่าจะไปอัพซะหน่อยครับสมบัติครับผมฟรีสิบสองอันนะครับก็จะเปิดทั้งสองอันนะครับวันนี้นะครับเปิดก่อนเลยนะครับ โอ้ มีเยอะมากนะไม่รู้มาไงนะครับ ยังไม่ได้เปิดรอเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับโอ้โห โสมห้าร้อยปีนะครับ ไม่เป็นไรครับได้ S ก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะดีขนาดไหน Yes yes ดาบหักนะครับ โอเคนะครับของผมนะสำหรับของผมก็ประมาณนี้นะครับ ดูกันเอานะครับมีอะไรมั่งนะครับโอเคครับ ก็ไปต่อนะครับอืม อืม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 ช่วงนี้ผมก็อัพตัวหิมะอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะผมก็ใช้กระสอบทรายนะปาปาปริกราปาปิกรา เฮ้ยมันเอามาจากไหนวะปาปิกรานะครับ โอเคนะครับไปแล้วครับเองครับ ได้แล้วมงกุฎสีคริสตัลนะครับ ตอนนี้ก็เต็มมารู้ตัวนะครับฟักแม่นเลยครับ ยังมีอีกตัวครับฮึบ มารับมารับกริดกริดมาแล้ว เย้โอ้โห ผลิตเหรียญรูปแมวนะครับความเร็วการผลิตเร็วหนึ่ง นี่ ผมอัพแน่นะครับแล้วผมก็มีตาช่างเยลลี่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมอัพตัวนี้นะครับต่อนะครับผมว่าครับเดี๋ยวจัดแน่นะครับ วันนี้ก็เล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับค่อยว่ากันนะครับผมไปทดสอบก่อนนะครับแต่เพื่อนๆผมโคตรเก่งทุกคนเก่งหมดทุกคนนะครับ โอเคครับสำหรับ episode สามผมก็ไม่ได้เล่นมากนะครับก็เล่นนิดนิดหน่อยๆนะครับ เติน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 เดี๋ยวไปอัพนี้สักหน่อยนะครับผม อัพกริสมปราดกันก้อนนะครับ ในหลังเราสมบัติอันนี้ โอเค อัพไร โอเค อัพไร โอ้โห fail แล้วนะครับเลือกครับเปลี่ยนนะครับใช้อัพนี้แล้วกัน อัพอันนี้ไปนะครับ อุ้ยผิดอันเอออยากให้มันได้บวกเก้าสักทีเถอะนะครับ ไป ตลอดนะครับไม่เป็นไรนะครับ อัพอีกอันหนึ่งครับของเรา อัพแม่นเลย โอเคนะครับอัพแม่นเลย โอเคนะครับโอเคพอแล้วนะครับเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อครับ ซื้อไอ้นี่นะครับ โอเคซื้อเรา เราต้องเอาไอ้นั่นชานะครับอะไรวะ ไม่ใช่ครับ พลังงานช้าลงครับ พลังงานช้าลง แล้วผมยังไม่ถนัดเล่นในแท็บเล็ตเท่าไหร่นะครับ ผมปกติผมเล่นในมือถือนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับ ที่จะลุยด่านมังกรมังกรครับ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะ เพราะผม เล่นไม่เก่งนะครับ เลยต้องช่วยด้วยของแทนนะครับ <laughs> พูดง่ายๆนะครับ ก็เลย เป็นอย่างนี้นะครับ อ้าว เซ็งเน็ตเน่านะครับ อุตส่าห์ได้ เน่าจริงๆนะครับอ้าวเน่าอีกแล้ว กูจะได้ไหมวันนี้ ก็ไปลุยกันเลยนะครับสำหรับ episode สามภูเขามังกรนะครับ ไปกันนะครับ ผมมังกรเรามวยไทยเราจะเกะโอ้ลืมลืมลืม ลืมลืมลืมเอาตัวผัดนะครับตัวผัดเอาตัวไหนดีนะครับ ตัวไหนที่มันวิ่งได้นะครับแล้วก็ พอผ่านได้ นี่กันตัวสลัดนะครับ เอลุยกันเลยนะครับไป จอใหญ่ขึ้นนะไม่รู้จะเล่นเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ ไปเรา โอ้สองล้านแล้วนะครับ โอเค fighting นะครับ ชนแรกนะครับชนแรกต่อยเตะเตะต่อยเข่าครับ เออ มาโดนแล้ว โอเคพอดีเลยนะครับชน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  โอ้ยแย่โอ้ยแย่นะครับเจ็ดล้านแล้วคะแนนเร็วมากนะครับ สาธุนะครับอย่าให้ชนอะไรเถอะนะครับ ชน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 ต่อยต่อยต่อยเข่าศอกเข่าศอกกระตุกมีกระตุก อะไรทำไมไม่มีเสียงครับตอนนี้ โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับเตะชนต่อยเข่าศอกโอเคไป เยอะนะครับต่อยเข่าศอกเรา เออเออเออ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บเออโอเคเลยกระตุกจัง โอเค ชนครับต่อยเข่าศอกต่อยเข่าศอกครับ โอเค โอเคครับ ต่อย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  ต่อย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  ชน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  โอเคโอเค ชนเรา มาดีมาดีมาดี ด่านไฟแล้วครับตอนนี้ครับ หลบหลบนะครับยังไม่มีอะไรเราฮึบฟริงฟริงเลยเอาดิ ทำไมมันช้าช้าจังมาปุ๊บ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 ครับชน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 เข่าเข่าศอกศอก มาดีมาดีมาดีนะครับ โอเค โอเคตรงนี้ต้องระวังนะครับ เอ๊ะตายเลย อืม อะไรนะครับ นี่แหละครับบางทีก็ชนดีกว่าแล้วเพราะว่าชนเรามันไม่ เห็นปะ โอเค โอเค ผมยังเล่นไม่เก่งนะครับยังเล่นไม่เก่ง โอเคโอ้พลาดพลาดไปหมดเลย พลาดหมดเลยพลาดหมดเลยตั้งสามสี่อันนะครับเสียดาย เสียดายของจริงเลย โบนัส โอเค เออไปแล้ว อย่าพลาดแค่นั้นครับอย่าพลาดแค่นั้นนะครับมาแล้ว เนี่ยเราชนชนชนเรา ต่อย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 หลายเยอะนะครับ ต่อยเยอะมากนะครับโอเค โอ้ ฮึบ ฮึบ ชนได้ครับตรงนี้นะครับ เออเออเออมามาดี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  ครับ ฮึบ เอ๊ะชนชนชนเข่าศอกเข่าศอกชนชนชนฟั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 นศอกครับ ชนชนต่อนะครับวิ่งต่อครับวิ่งต่อไปเราชาร์จพลังเราเรียบร้อย ต่อยดีแบบนี้ ชนต่อนะครับเออ เออ เออ อะไรนะครับร้อยวิหลายอย่างครับไปต่อนะครับชนชนชนเออเออ เออ เออชนได้นะครับชนได้ต่อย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 เข่าต่อยศอกเข่า โอเค เออเออชนชนชนต่อนะครับ โอเค danger นะครับแปลว่าอันตรายนะครับ มาแล้วนะครับไปนะครับเออเออ ฮึบฮึบฮึบโอ้หมดแล้ว โอเค ชาพลังหมดทุกอย่างนะครับของของเรานะครับ ตอนนี้ ด่านไหนเราไม่แน่ใจนะครับ โอเค เออ ทำไมเมื่อกี้ผม เฮ้ย ทำไมกดผิดพลาดได้ไงแค่นี้เอง เป็นไรนะครับ เรายัง ฮึบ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 โอเคนะครับชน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 ต่อยต่อยเข่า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 ศอกศอกศอกฟันศอก แน่นอนนะครับ เราต้องเอาเพื่อนมาครับตัวนี้ครับ ตัวโซล่าห้ามตายเด็ดขาดครับ ห้ามตกนะครับ ตายได้นะครับ แต่ว่าชนได้นะห้ามตก สำคัญมากครับ โอเค ตายแต่ห้ามตกครับโอ้ย อู้ อู้ ขึ้นเลย ตรงนี้มันตกหรือเนี่ยเพิ่งรู้บ้าเอ้ย เฮ้ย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  เอื้อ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  โอ้โห ไม่เอานะผมต้องการมากกว่านี้นะครับต้องการมากกว่าสี่สิบล้านนะครับ ฮึบเอ๊ะอ้า โอ้โหมาไม่ถึงนี่สักทีนะครับครั้งแรกครับที่มาถึงนี่นะ โอเคครับ ต่อไปแล้ว โอ้ โอ้ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยอุตส่าห์เสียเพชรไปนะครับไม่รู้จะได้ไงนะครับมาแปลกนะครับ โอเคไปต่อเรา ทำฟักมังกรอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เป็นถ้ำมังกรครับปึ๊บ ไม่นะ ห้าสิบสามล้านนะครับ เสียไปตั้งห้าเพชรนะครับไม่เป็นไรนะครับ ดีใจนะครับเย้ ผ่านแล้วสิบสองคนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับรอบหน้าเอาใหม่นะครับฝึกเยอะๆหน่อยกว่านี้นะครับเสียไปห้าเพชรนะครับ เสียดายจริงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เซ็ง เปิดตัวฟรีสักอันนะครับสมบัติ โอ้โหไม่ดีเลยนะครับ คลิปบอกเพิ่มกับเพิ่มคะแนนการ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะที่ชมครับเจอกันใหม่นะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับ See you again นะครับ in the next one นะครับบ๊ายบาย โอ้โหดมาก